สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถเรียกว่ารถครอบครัวเด็ดๆอีกคันมาให้ดูนะ ปัจจุบันนี้ต้องถือว่ารถ segment นี้เนี่ยเป็นรถ segment ที่ได้รับความนิยมสูงมากนะ รถ 7 ที่นั่งนะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวเลยนะ ใช้ในครอบครัวได้แล้วก็เป็นแบบแนว city car ได้ด้วยนะ ก็เป็นตระกูลที่เรียกว่าเป็น compact MPV นะครับ ที่สำคัญเครื่องยนต์ไม่ใหญ่นะ เหมาะกับยุคน้ำมันแพงยุคนี้เลยเนี่ย เครื่องเขาแค่1,500นะ จริง ๆ ก็คือเป็นรถตระกูลแบบเท่ากับ B segment นะ เรียกว่าใช้งานได้ 7 ที่นั่งจริงนะครับ อันนี้ก็คือรถยอดนิยมปัจจุบัน Mitsubishi Xpander นะ ก็เรียกว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามาก ปัจจุบันรถป้ายแดงก็ขายดีมากนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2019 เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ แล้วคันนี้เป็นปี 2019.2020 นะ แต่เป็นตัวท็อปเลย ตัวนี้คือ 1.5 GT ตัวท็อปนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะ นี่ตัวนี้เนี่ยล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะก็จะมีนี่ตัวนี้พิเศษขึ้นมาเนี่ยคือเขามีชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะ คือนอกจากจะเป็นตัวท็อปแล้วเนี่ยเขายังมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยรถดูสปอร์ตดูสวยมากเลยเอาล่ะเรามาดูกันคันนี้มีอะไรเด่นกันบ้างนะครับ Xpander นี่ต้องบอกเขาเลยดีไซน์เขาเฉี่ยวมากนี่ดูไฟเป็น LED อย่างนี้นะ แต่ตัวนี้จะบอกก่อนตัวนี้เป็น daytime running light นะครับไม่ใช่เป็นไฟหน้าจริงไฟหน้าจริงอยู่นี่จ้ะไฟหน้าจริงอยู่นี่เลยนะครับเป็นฮาโลเจนนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่นี่ตำแหน่ง แล้วตัวนี้ก็คือว่าเวลาสตาร์ทรถขับรถเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น daytime running light เปิดส่องสว่างตลอดเวลาดูสวยงามนะครับดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะลากยาว อันนี้จะคล้ายๆดีไซน์ของแนวปาเจโร่ก็จะเป็นแบบนี้นะ Mitsubishi รุ่นใหม่ๆ design language เป็นแบบนี้หมดนะครับโลโก้ Mitsubishi เป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยอย่างที่เราบอกนะมีเป็นไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับอันนี้มากับรถนะเป็นไฟตัดหมอก แต่ว่าเขาก็มีติดสเกิร์ตล่างเนี่ยก็มีมาทำให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับด้านข้างเรามาดูกันนะ ด้านข้างเนี่ยเส้นสายเขาสวยนะ เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะดูสวยงามมากนะครับแล้วก็ล้อแม็กนี่จะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วตัวนี้ล้อแม็กเขาสวยด้วยนะ เป็น two-tone นะ เล่นเป็น two-tone สีดำตัดสีเงินอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยางเป็นยางใหม่ดูเนี่ยให้ดูสภาพยางลึกมากเลยนะครับ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะรถคันนี้วิ่งน้อยมาก เดี๋ยวผมจะให้เขาไปดูข้างในกันนะ ด้านข้างก็มีสเกิร์ตข้างอย่างนี้นะ เราเห็นนะมีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะ match กับด้านหน้านะครับ มีกันสาดมาให้ อันนี้เป็น accessory มาจากโรงงานนะ อันนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหลังอันนี้แหละสวยเนี่ยเรามาดูด้านข้างนะจะเป็นเส้นสายสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยรับกันมากับไฟท้ายเนี่ยที่เป็นทรงตัว L แบบนี้นะครับ เป็น LED เลยนะ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ คือกลางคืนเปิดมาก็สวยนะ คือเหมาะเป็นรถครอบครัวรุ่นใหม่จริงๆนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ก็ยังมีสเกิร์ตด้านล่างมาให้ ตัวนี้ดูแล้วเหมือนดุนะ เป็นท่อไอเสียหลอกนะครับ บอกก่อนเขาเป็น quad pipe ให้แบบนี้แต่จริงๆไม่ใช่ท่อไอเสียนะเป็นชุดแต่ง สวยงามดูลงตัวนะ รถคันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เนื่องจากเป็นตัวท็อปนี่ผมให้ดูก่อนนี่มีกล้องให้ด้วยนะ คือรถครอบครัวพวกนี้ไซส์สไตล์แบบพวกรถ 7 ที่นั่งนี่ยังไงก็ต้องมีกล้องให้นะครับ อันนี้มีกล้องให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะ ด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านในกุญแจเนี่ยตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นกุญแจแบบ smart key แล้วก็เป็น keyless entry แบบนี้นะ รถรุ่นใหม่ต้องเป็นแบบนี้แล้วล่ะครับ ด้านในนี่ตกแต่งสปอร์ตมากนะ เป็นหนังสีดำแนวปาเจโร่สปอร์ตเลยนะ สีดำตัดกับสีเงินเนี่ย คลิปเขาตัวนี้เป็นคลิปสีเงินนะ แล้วก็มีนี่ตัวนี้ที่ผมชอบคือเขาทำเป็นลาย texture สวยๆแบบนี้ด้วยนะ คือดูมีดีไซน์อ่ะพูดง่ายๆนะครับ รถดูดีนะ เดี๋ยวลองขึ้นมานั่งดู เอาละ เรามาดูจุดขายที่ผมบอก เราจะเห็นรถคันนี้เนี่ย วิ่งน้อยมาก นี่ครับ รถปี 19.20 เอาตีไปว่า 20 แล้วกัน เพราะรถคันนี้ออก 20 จริงๆนะ warranty ก็ run ตั้งแต่ 20 นะครับ วิ่งอยู่แค่ 14,000 เอง แสดงว่ารถเนี่ย 2 ปีเนี่ย วิ่งอยู่ปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นโล วิ่งน้อยมาก วิ่งหลักพันโล เอาเงี้ยแล้วกันนะครับ รถวิ่งหลักพันโลเองต่อปี น้อยจริงๆนะ อันนี้ถือว่าคุ้มนะ ใครได้ไปโชคดีมากๆ ดีไซน์ด้านในนะ สวยงามนะครับ เป็นลายสีพลาสติกพ่นสีเงินแล้วมี texture แบบนี้ที่ผมบอกข้างประตูก็มีสวยนะ สวยจริงๆนะครับ คือดีไซน์เขาทำออกมาดีว่างั้นเถอะนะฮะ ด้านล่างนี่ก็จะมีชั้นวางของเล็กน้อยนะ แล้วก็อันนี้สามารถวางเวิงโทรศัพท์อะไรได้นะ มีลิ้นชักเก็บของค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ตรงกลางนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นจอนะ จอน่าจะอยู่สักประมาณ 6 นิ้วนะ แล้วก็จริงๆก็สามารถใช้ ตัวนี้ใช้มีฟีเจอร์ต่างๆ เยอะแยะเลยนะ ใช้เชื่อมต่อ iPod Bluetooth อันนี้แน่นอนทำได้นะ เล่น CD ยังมีเครื่องเล่น CD ให้อยู่นะ CD ก็ยังเล่นได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ AUX เชื่อมต่อได้นะ คือหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าคมชัดเหมือนแบรนด์หลักๆนะ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ อันนี้มีปุ่มชึบเช็ค Rear View Camera นี่สามารถดูได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีนะ ก็เป็นกล้องถอยให้ด้วย เสียอย่างเดียวผมบอกให้ไม่มี เส้นกะระยะให้ ต้องเข้าเกียร์ถอยอะ ถึงจะมีเส้นกะระยะให้ ถ้าไม่เข้าเกียร์ถอยเขาก็จะเป็นแค่กล้องถอยธรรมดาให้ดูแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เอาละยังมีกล้องมีเส้นกะระยะให้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องเสียบ USB นะ มีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ใช้งานได้ง่าย ไม่ยากนะ ด้านล่างลงมานะครับ ก็จะเป็นช่องตำแหน่งของช่องแอร์นะเขาทำเป็นสีเงินอย่างนี้ด้วย สวยดีนะครับ ด้านล่างก็เป็นปุ่มปรับแอร์นะ แอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอร์ต้องเรียกว่าเป็นแอร์แบบ manual นะ ยังไม่ใช่แอร์ auto นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับทิศทางแอร์ ปุ่มปรับแรงลมแอร์ อันนี้นะครับ พัดลมแอร์ แรงลมแอร์นะ แล้วก็ตัวนี้ปรับอุณหภูมินะ ครบถ้วนนะ ใช้งานง่าย ไม่วุ่งยาก ไม่จุกจิกนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นปุ่มนี่กรองอากาศนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยนะ พร้อมกับ AC ด้านล่างลงมาก็เป็นชั้นเก็บของกระจุกกระจิกเล็กเยอะแยะนะ อันนี้เป็นมีตำแหน่ง power outlet ให้ตำแหน่งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้เขาทำดีไซน์ค่อนข้างดีนะ เป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกเก็บเหรียญเก็บอะไรได้ อันนี้ดีนะครับ ด้านหลังลงมานะครับก็จะเป็นตำแหน่งของคันเกียร์ เกียร์ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างเชยนะอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะ ค่อนข้างเชยมันเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 speed ถามว่ามีข้อดีข้อเสียไหมมีข้อดีข้อเสียครับ เกียร์เนี่ย4 speed แน่นอนละการออกตัวการอะไรเนี่ยจะช้า แต่รถพวกนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะ เป็นรถใช้งานในเมือง เพราะฉะนั้น การออกตัวจะค่อนข้างช้า แล้วก็เรียกว่ารอบในการใช้งานของแต่ละเกียร์เนี่ยต้องเรียกรอบค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าจุดเด่นเขาก็มีเหมือนกันนะ เกียร์ 4 speed เนี่ยจุดนี้จุดเด่นก็คือทนทนระเบิดเลยนะ ทนมากนะ ไม่ต้องไปกังวลว่าเกียร์เขาจะพังหรือเปล่า การ maintenance ต่ำเกียร์ทนนะ แต่ว่าอาจจะต้องแลกมากับเรื่องของความกระฉับกระเฉงนะครับ แล้วก็รอบที่ใช้สูงขึ้นแน่นอนละอัตรากินน้ำมันอาจจะสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะ แต่เครื่องเขาไม่ใหญ่ เครื่องเขาแค่1,500ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ ใช้งานได้ง่าย เข้า R ก็จะมีเกียร์ถอยให้ด้วยนะ อย่างที่เห็น ด้านหลังลงมาก็จะเป็นตำแหน่งของที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง แฮนด์เบรกเป็นแบบเบรกมือแบบ manual นะ และด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นนี่ที่เก็บของและตามสไตล์ Mitsubishi เขาจะมีชั้นวางไว้ให้ด้วยนะ เก็บของอะไรได้ค่อนข้างลึกนะครับ อันนี้ลึกลึกเลยเนี่ย ผมเอามือลงไปได้เนี่ยลงไปทั้งมือได้เลยนะ ลึกมากนะครับ ก็โอเค ตำแหน่งใช้งานได้ดีนะ ตำแหน่งที่นั่ง ผมจะบอกก่อนเลยว่า วิสัยทัศน์การมองเนี่ยดี รถค่อนข้างสูงนะ คือเรียกว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยเรียกว่าทัศนวิสัยดีมากนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยมีรอบคันใหญ่โตนะ มองเห็นได้ชัดนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยตัวท็อปนี่จะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เป็นแบบ multifunction นะ มีเล่นด้วย gloss black อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรียกว่าปุ่มในการควบคุม control เนี่ยด้านซ้ายนี่ก็เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์ voice control ตามสไตล์อยู่แล้วนะครับ มี cruise control ให้ อันนี้มี cruise control ให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ แล้วก็ด้านถัดมาด้านนี้นะครับจะมีปุ่ม อันนี้เขียนว่า info เนี่ยใช้ในการควบคุมจอ information display ก็จะมีข้อมูลต่างๆ อันนี้ให้อัตราการกินน้ำมันการบริโภคน้ำมันของรถนะ ระยะทางที่เหลือ trip A trip B มีให้หมดนะ อันนี้โอเค ปุ่ม start มีให้เรียบร้อยนะ ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี traction control ให้เรียบร้อย อันนี้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่านะ รถคันนี้มันเป็นรถครอบครัว ต้องไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็นี่นี่นะครับ นี่ เอาละรถ B segment นะ พื้นฐานแต่ว่าดูสิ headroom leg room สบายสบายเลยนะ นั่งค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี่ขึ้นมานี่นั่งสบายเลยนะ ก็โอเคเลยนะครับ และที่สำคัญนะตัวนี้ตำแหน่งพนักพิงเขาปรับได้ด้วยนะ เอนได้อีกนะอันนี้ก็ถือโอเคนะ อันนี้ผมปรับตามระยะนั่งปกตินะ ก็ถ้าแบบรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนก็เอนได้อีกนะ อันนี้ดีมากนะครับ อันนี้ก็เหมาะเป็นรถครอบครัวนะ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังเดี๋ยวนี้ก็จะมีนี่กระเป๋าเก็บของนะของคนนั่งด้านหลังที่ดีเนี่ยคือตรงนี้นี่ผมอยากจะโชว์ให้ดูเขามีที่เก็บโทรศัพท์ให้ด้วยของกระจุกกระจิกเนี่ยอันนี้ดีนะเสียบโทรศัพท์ได้เลยแหมเขาเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงนี้อันนี้คือถ้าเรานั่งกันแบบ2-3คนเนี่ยก็จะนั่งเต็มได้นะ แต่ว่าจริงๆเหมาะกับการนั่ง2คนมากกว่า ผมเรียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่ พับลงมาได้เป็นที่เท้าแขนนะ อาจจะติดหน่อยก็คืออะไรว่าไม่มีที่วางแก้วให้วางแก้วเนี่ยต้องวาง ด้านข้างนี่นะ ก็เรียกว่าเอาละถือว่าโอเคนะพอได้พอได้นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างนะนี่ครับอันนี้เปิดแบบ manual นะอย่างที่เราเห็นนะครับเปิดก็เป็นแบบ manual รถคลาสนี้เป็นอย่างนี้หมดแหละครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยจะเป็นแบบ7ที่นั่งนะแต่ว่าด้านหลังตรงนี้เขายังมีพื้นที่เก็บของให้พอสมควรอันนี้มีแถมมาด้วยนะมาจากเจ้าของเดิมนะครับเป็นแบบแผ่นรองกันเปียกด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับอันนี้ใช้งานได้ดีนะที่สำคัญนะข้างล่างนี่มีที่เก็บของซ่อนไว้ให้ด้วยอันนี้ดีนะครับแล้วเห็นนี่ไหมนี่เขาเขียน spare tire ข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะบอกให้ก่อนนะครับมันเป็นนี่ยางอะไหล่ไม่ใช่ชุดปะยางนะอันนี้ผมว่าดีอันนี้เป็นจุดที่ผมชอบสำหรับ Xpander เขานะครับเพราะว่ามันมียางอะไหล่จริงนะยางอะไหล่นี่ไม่ใช้เลยนะรถสภาพดีมากนะครับแล้วก็เวลาเดินทางไกลก็ไม่ต้องกังวลเพราะมียางอะไหล่สำรองให้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยพื้นที่เก็บของอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะประมาณนึงนะถ้าเป็น7ที่นั่งด้านหลังนี่นั่งได้เหมาะสำหรับผู้หญิงกับเด็กอย่างที่ผมชอบบอกนะรถ3แถวแล้วยิ่งรถเล็กประมาณนี้ผมว่าผู้หญิงกับเด็กน่าจะเหมาะกว่านะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ถ้าดูแล้วเนี่ยพื้นที่การเก็บสัมภาระเนี่ยสามารถเพิ่มได้ด้วยนะอันนี้ง่ายนิดเดียวเนี่ยดึงแค่นี้ ดึงแค่นี้ นี่ครับนะถ้านั่งทางโดยสาร5คนเนี่ยโอ้โหสบายเลยพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะเลยนะครับหรือถ้าเราคิดว่าไม่พอเนี่ยแถวที่2เนี่ยจะบอกก่อนพับลงไปได้อีกด้วยนะคือโอ้โหห้องโดยสารเนี่ยจุได้เบิ่มเทิมเลยถ้าเราเดินทาง2คนนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นสำหรับพวกกลุ่มตระกูลรถพวกเขาเรียกว่า compact MPV อย่างเงี้ยอันนี้คือจุดเด่นเขาเลยนะครับ ถือว่าดีนะเดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันนะเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกก่อนแล้วนะครับเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะก็เรียกว่าเครื่องยนต์ไม่ใหญ่แรงม้ามีให้ถึง105แรงม้านะครับก็ถือว่าโอเคนะในกลุ่มรถ segment นี้ประมาณ100ต้นๆอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะก็เรียกว่าถ้านั่งโดยสาร5คนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพอเพียงสบายๆเลยแต่7คนเนี่ยเครื่องตัวนี้อาจจะเรียกว่าแบกน้ำหนักของเครื่องยนต์จะต้องแบกน้ำหนักขึ้นเยอะขึ้นนะฮะก็เรียกว่า5คนอ่ะเหมาะสุดสำหรับรถตระกูลไซส์นี้นะครับ105แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้แบบ4 speed ถือว่าโอเคนะใช้งานในเมืองเนี่ยผมบอกให้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยอย่างนี้เลยดีกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าวิ่งทางไกลอาจจะต้องบอกว่ามันจะต้องใช้รอบสักนิดหนึ่งนะเพราะเกียร์มันยังเป็นเกียร์ที่ไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่แต่ที่ดีอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นน่ะทนทานมากนะครับ maintenance ต่ำนะ Mitsubishi ก็ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยศูนย์บริการเยอะ maintenance ก็ถูกนะครับฉะนั้นตัวนี้เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคนกำลังหารถพวก compact MPV นะไซส์นี้นะครับตัวนี้เลย สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ราคากันดีกว่าว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ รถคันนี้นะครับราคาออกห้างนะ 859,000 บาท ถือว่าเป็นรถราคา 800,000 กว่าบาทเลยนะ สูงพอสมควรนะครับสำหรับรถตระกูลพวก Compact MPV นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยปีรถปี 19.20 คันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับชะดาน 649,000 บาท โอ้โห แสดงว่ารถเนี่ยประมาณ 2 ปี save ไปแล้ว 200,000 เต็มๆเลยนะครับ 201,000 เลยนะ อันนี้คุ้มมากนะ และที่สำคัญหลายท่านอาจจะกังวล โอ้ย warranty ยังมีไหม warranty มีแน่นอนนะ เพราะรถคันนี้ปี 2020 นะ ออกห้างปี 2020 แสดง warranty เขายังเหลืออีกเต็มๆเลยนะ ถึงปี 2025 นะ หรือ 150,000 กิโลนะ คันนี้เพิ่งจะวิ่งแค่ 14,000 ใช้กันยาวๆเลยไม่ต้องกังวลเลยครับ เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะสภาพยางชุดแต่งมีให้พร้อมเลย อันนี้ใช้กันยาวๆจริงๆนะครับ และที่สำคัญนะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถกลุ่มนี้นะ เครดิตดีเนี่ยผมบอกได้เลยนะที่ Exclusive Motor สำหรับรถคันนี้นะ คันนี้เลยเครดิตฟรีดาวน์ไปเลย ไม่ต้องใช้เงินเลยนะจริงๆ อันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ ก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ